สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ เนื้อหาสาระวันนี้ มีข่าวสารที่จะนำมาบอกกล่าวเล่าแจ้งครับก็คือมท2ครับคุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับ เรียกว่าคนที่กำกับดูแลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่นแหละครับหรือมท2คนที่กำกับดูแลกรมที่ดินครับได้ไปมอบนโยบายแล้วก็ มอบนโยบาย ให้ผู้บริหารของและผู้หลักผู้ใหญ่ที่กรมที่ดินนะครับ มีประมาณ6ข้อนะครับขออนุญาตนำมาไล่เรียงสั้นๆละกันครับไม่ยาวมากโดยหลักใหญ่ใจความนะครับ ก็จั่วหัวไว้เลยครับ1ครับให้ ไม่ใช่ข้อ1ครับก็คือเร่งให้มีการเดินสำรวจนะครับเร่งให้กรมที่ดินและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ดำเนินการ เดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้กับประชาชนเพื่อ ลดความเหลื่อมล้ำแก้ปัญหาความยากจนตามนโยบายการกระจายการถือครองที่ดินนั่นแหละครับ6ข้อมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะครับขอสรุปสั้นๆนะครับ ข้อ1ครับ นะครับก็คือเร่งรัดการเดินสำรวจนะครับให้กับพี่น้องประชาชนด้วยความรวดเร็วและถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โดยเฉพาะให้มีมาตรการในการตรวจสอบความถูกต้องเพื่อให้เจ้าหน้าที่ใช้ความระมัดระวัง รอบคอบอย่าเปิดช่อง ให้เจ้าหน้าที่กระทำทุจริตเชื่อว่าภารกิจนี้เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนนะครับสร้างโอกาสเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆตามโครงการที่หน่วยงานภาครัฐทำขึ้นนะครับและเป็นการสนับสนุน นโยบายในการแก้ปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนนะครับแน่นอนผมมาขยายเพิ่มนิดนึง ทำไมบอกว่าสามารถเข้าถึงบริการของรัฐและแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำความยากจนได้เพราะว่าอะไรครับการมีโฉนดที่ดินโฉนดที่ดินคืออะไรครับคือหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ นะครับ ความมีกรรมสิทธิ์ก็คือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของครับ ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจะทำอะไรก็ได้ครับชี้นกเป็นนกนะชี้ไม้เป็นไม้ครับ นะได้หมดครับเจ้ากรรมสิทธิ์ มีสิทธิ์ทุกอย่างครับใช้สอยติดตามเอาคืนจำหน่ายจ่ายโอน ได้หมดครับความเป็นเจ้ากรรมสิทธิ์ รวมถึงการเข้าถึงแหล่งทุน นะครับ โฉนดที่ดินแน่นอนว่าการเข้าถึงแหล่งทุนนี้มันง่ายครับถ้ามีโฉนดเดินไปไหน ก็ง่ายครับจะเอาเงินเท่าไหร่ก็ง่ายใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นน.ส.3นี่ก็เริ่มคิดเหมือนกันนะครับหลายๆแบงก์ก็บอกว่าบางทีมันก็ มีความเสี่ยงครับสำหรับน.ส.3เพราะบางทีมันก็อยู่ในเขตที่ดินของรัฐก็มีเยอะหรือทับซ้อนกันมีปัญหาเยอะแยะมากมายสำหรับน.ส.3นะครับนี่ประเด็นแรกนะประเด็นที่2ครับ เรื่องการจัดที่ดิน ตามนโยบายคทช.นะครับคทช.นะครับถ้าวงการที่ดินเนี่ย ถ้าใครติดตามช่องผมเนี่ยถ้าไม่รู้จักคทช.เนี่ยก็ต้องไปกลับไปดูคลิปให้เยอะขึ้นแล้วครับคทช.ก็คือคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหน่วยงานนี้มีตั้งแต่ ส่วนกลางมีสำนักงานมีอะไรบริหารจัดการและส่งมายังระดับจังหวัดด้วยครับ บริหารจัดการที่ดินของรัฐทุกประเภทครับ พูดภาษาหยาบๆหน่อยนะก็คือเสือกกับเขาไปทุกเรื่องครับไปอยู่ทุกที่ครับสำหรับคทช.เนี่ยมีอำนาจเข้าไปเสือกในที่ดินของรัฐทุกประเภทครับ ถ้าพูดแบบนี้เข้าใจใช่ไหมครับก็การแจ้งตามโครงการบอกดินเนี่ยถ้าปรากฏว่าที่ดินอยู่ในเขตที่ดินของรัฐเนี่ยครับข้อมูลเหล่านั้นก็จะถูกส่งต่อไปยังคทช.เข้ามาบริหารจัดการดูแลต่อออกหนังสือแสดงสิทธิ์นะครับออกหนังสือแสดงสิทธิ์ตามบริบทและอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานนั้นๆครับหมายถึงยังไงครับ ถ้าเป็นของที่ราชพัสดุนะครับกรมธนารักษ์ก็เข้ามาบริหารจัดการหนังสืออนุญาตก็ออกในนามของหน่วยงานนั้นกรมนั้นนะครับ ป่าสงวนอุทยาน ก็จะออก ในหนังสืออนุญาตตามบริบทของหน้าที่หน่วยงานนั้นๆนะครับป่าชายเลนก็ดีนะครับ หรือที่สาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับเหล่านี้คทช.เข้ามาบริหารจัดการได้หมดนะครับตัวนี้เขาบอกว่า นโยบายหลักก็คือเร่งจัดที่ดินคทช.ด้วยเพื่อแก้ปัญหาเรียกว่า ชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสาตามียายมาคนบ้านเราไม่มีที่ดินทำกินนะครับ สิทธินี้ เป็นสิทธิ์แบบไหนหลายคนก็สงสัยนะครับคทช.สิทธิการได้รับอนุญาตนะครับ ถือว่าเป็นที่ดินที่รัฐรับรองสิทธิ์ให้พวกเราเข้าไปทำประโยชน์แต่ไม่มีกรรมสิทธิ์ครับ ครอบครองทำประโยชน์ได้นะครับแต่กับไม่มีกรรมสิทธิ์ โอเคประเด็นที่3ครับ นะครับประเด็นที่3ก็คือการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงครับ พื้นที่ใดท้องที่ใดก็ที่ยังไม่มีเนี่ยนะครับแน่นอนว่าก็เขาพยายามที่จะมีนโยบายครับทางกรมที่ดินก็พยายามที่จะออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงหรือนสรนั่นครับ หลายคนบอกว่าถ้าพูดถึงหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงหลายคนอาจจะ อะไรวะประมาณนั้นแต่ถ้าว่านสรเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นชินกับคำนี้มากกว่านะครับ หลักใหญ่ใจความสำคัญถามว่าออกแล้วได้อะไรนะครับก็คือทราบถึงแนวเขตที่ดินของรัฐที่ชัดเจนแน่นอนนะครับ ก็ลดข้อพิพาทอะไรทำนองนั้นแหละครับนะครับ พูดง่ายแปลงใดที่ยังไม่มีการออกนสรนะครับที่เป็นที่สาธารณประโยชน์เนี่ยตัวนี้เขาก็ให้เร่งรัดการออกหนังสือนสรนะครับตัวนี้เป็นนโยบายที่ไปมอบข้อที่3นะครับ ข้อที่4ครับนะครับ เร่งรัดงานค้างในภารกิจนะที่สำคัญนะครับ ของกรมที่ดินนะครับ ภารกิจหลักๆงานหนึ่งที่ผมมองนะครับที่เป็นงานค้างของกรมที่ดินค่อนข้างเยอะนะครับที่ชาวบ้านเราตั้งตารอคอยอยู่พอสมควรก็คือ ในห่วงปี 51 ถึง 53 แล้วที่ชาวบ้านชาวช่องเราเนี่ยมันมีการปรับแก้ประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่ 11 นั่นแหละครับเขาเลยมีการแก้เมื่อแก้ปุ๊บเนี่ย ภาระของชาวบ้าน <laughs> ก็คือต้องไป อันนี้แหละหมายถึงว่าต้องนำสค1เนี่ยไปยื่นนะเพื่อออกโฉนดภายใน51ถึง53ช้าที่สุดวันสุดท้าย8กุมภาพันธ์53นั่นแหละครับ ใครไม่ไปยื่นเนี่ยก็จะเสียสิทธิ์ต่างๆนานาพอสมควรนั่นแหละครับเสียสิทธิ์ยังไงครับ เดินสำรวจไม่ได้เดินสำรวจไม่ได้2จะได้โฉนดต้องนะครับไปยื่นแล้วไปฟ้องศาลต่อครับ double นะครับต้องไปทำ double เลยครับนะครับ เบิ้ลนะครับต้องไปทำ2อย่างนะครับ ยื่นไปแล้วบางทีวันดีคืนดีเนี่ย ไปภาพถ่ายแล้วความเห็นไม่ผ่านอีกเป็นปัญหาอีก <laughs> นะครับ นี่คือภารกิจที่4การเร่งรัดงานค้างในภารกิจของกรมที่ดินนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ดินทำกินนะครับ แล้วก็ประเด็นที่5อาจจะไม่เกี่ยวนะครับเท่าไหร่ครับการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณะที่ตื้นเขินนะครับ ประเด็นที่6ครับ การพัฒนาบริการงานของกรมที่ดินสู่การเป็นองค์กรดิจิทัลนะครับก็ หลายๆปีที่ผ่านมาเอาง่ายๆครับปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ย เท่าที่ผมเห็นเด่นชัดหน่วยงานหนึ่งครับที่เป็นหน่วยงานของรัฐที่มีบริการภาครัฐเกี่ยวกับ เรื่องดิจิทัลเนี่ย ขาดไม่ได้เลยครับผมมองว่าหน่วยงานนั้นก็คือกรมที่ดินครับ ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ ค่อนข้างมี อะไรครับเขาเรียกว่าอะไร มีงานบริการที่ให้ชาวบ้านชาวช่องเราเข้าถึงได้โดยไม่ต้อง walk in ไปที่ ทำการที่สำนักงานเลยครับบางเรื่องต้องย้ำว่าบางเรื่องก็สามารถที่จะทำผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้หรือตรวจสอบประกาศต่างๆเนี่ยเขาก็มีแอปให้ตรวจสอบกันนอนอยู่บ้านเขาตรวจสอบได้หรือในเขตกทมเนี่ยไปทำโน่นนี่นั่นบางทีก็ยื่นไปก่อนแล้วค่อยนัดต่างๆนานามีงานบริการที่เป็นเรียกว่าเกี่ยวกับผ่านระบบออนไลน์นะเพราะสมควรครับก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีระบบออนไลน์ค่อนข้าง ใช้ได้ครับในมุมมองถือว่าเข้าสู่รัฐบาล ดิจิตอลนะครับยุค 50 ครับยุค 5.0 แล้วกันนะครับ จบแล้วครับประมาณ 5-6 ข้อครับก็ สกัดมาแล้วครับ ไม่ได้พูด ทุกถ้อยคำพูดง่ายๆสกัดมาแล้วว่ามีประเด็นสำคัญอะไร6ประเด็นเนี่ย ประมาณไหนแล้วเอามาอธิบายเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับ ขออนุญาตทักทายนะครับ ที่อื่นนี่ไม่ใช่อะไรครับมันเลื่อนคอมเมนต์ไม่ได้ เดี๋ยวสงสัยมือไปโดนอะไรสักอย่างแล้วมันเลื่อนไม่ได้ไม่เป็นไรแต่คุณชัดชัยยอดบุรุษสวัสดีครับบอกว่ารายงานตัวสวัสดีครับยินดีด้วยครับได้รางวัลเดี๋ยวไม่นานเกินรอจะได้โฉนดตามโครงการเดินสำรวจแล้วนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ คุณสุริยชัยก็เช่นกันครับ คุณชัดชัยเนี่ยมีหลายคนครับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนที่ติดตามครับที่เป็น FC ตั้งแต่ยุคแรกเริ่มยุคบุกเบิกนะครับ ตั้งแต่จนถึงวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ <laughs> ผ่านมาหลายปีพอสมควรครับ หลายคนบอกว่ามีพี่คนหนึ่งที่ชลบุรีครับ พี่ขวัญที่ชลบุรีไม่แน่ใจว่าอยู่ในไลน์ตอนนี้หรือเปล่านะครับหรือส่วนใหญ่แกก็ดูทุกคลิปนะครับถ้ามาไม่ทันไลน์แกก็จะไปดูรีรันนะครับ แกบอกว่าติดตามตั้งแต่ จานวายังเซอร์เซอร์อยู่เลย <laughs> วันนี้แกชมว่าหล่อขึ้นแล้วนะครับขอบคุณพี่ขวัญด้วยนะครับ คุณสุริยชัยสวัสดีนะครับ อยู่นางรองใช่ไหมพี่อยู่นางรองหรืออะไรนะ หนองบุญมากจำได้แล้วที่อยู่หนองบุญมาก คุณเปล่ามานีสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช่นกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไงจะนำมาบอกกล่าวเราแจ้งเป็นระยะระยะละกันครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมครับ ไม่ว่าตอนนี้หรือรีรัน สวัสดีครับ